โซ่ทองคล้องใจ เสียดูไบ เสียดูไบ
พี่ช่วยบอกว่าอะไรนะ ปู่เขียนใบพลูไว้แล้วบ่
เขียนไว้แล้วครับ
อ๋อ
มีคนเขาให้จับสลาก
ฮะ
จับสลากปุ๊บผมก็ล้วงไป
อัน
ครับนั่นในตัวฉลากเขาว่าได้บ้านสองหลัง
อืม
หลังหนึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้น
อืม
ครับผมในความฝันก็ดีใจนะนั้นแต่ผมคุยกับแฟนว่าบ้านของเรามีอยู่แล้ว
อืม
ที่เราจับสลากได้ขายไปเถอะ สิบสองล้านเอาไหมก็แบบนี้
อืม
ถ้าสิบสองล้านเอาเลยในความฝันรู้สึกดีใจมากเลย
ใน
ล้าน
เกิดมาในชีวิตไม่เคยไม่เคยเห็นเงินล้านด้วย
ในชีวิตไม่เคยเลยครับ
แม้แต่เงินล้านยังไม่เคยเห็น
ไม่ แม้แต่เงินแสนก็ยังไม่เจอเลย
<laughs> นะครับนี่บรรยากาศที่วิหารปู่กำลังติดธงนะ ติดธงเยอะมากครับ จากปากทางมานะครับ แต่ก็ยังเหลือตรงอีกจุดหนึ่งที่เรายังไม่ได้ติดนะ เดี๋ยวแอบไปดูห้องน้ำเขาว่าห้องน้ำนี่ใกล้จะเสร็จแล้วไปดูห้องน้ำกัน นี่ไม้ไผ่เตรียมมาปักธง นะครับ ไปดูปู่กำลังอยู่เดินสำรวจห้องน้ำอยู่นะ เข้าไปดูห้องน้ำกันนะครับ ว่าเป็นยังไงห้องน้ำ ที่นี่นะครับ นี่นะครับ สุด อืม อ้าวไหนว่า
ลงไปเลย
โอ้
ไว้ลงไปเลย
ไปฝักบัว
เออลงไปเลย
ไหนว่าจะทำฝักบัวงวงช้างไม่ได้ทำ
เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวไปจึ๊ก หือเอาอันนี้ก่อนชั่วคราว
ทำฝักบัวงวงช้าง
เดี๋ยวบอกช่างก่อนเพราะมันยื่นเยอะเกินไป
ต้องต้องทำต้องทำนี่เนาะ โอ้พอดีเลย ก็จะมีชักโครกอืมชักโครกนะครับก็เป็นแบบนั่งนะ นะครับ แล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำนะครับ กระเบื้องปูเพื่อนกระเบื้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วอืมนะครับ อันนี้ อ่ะ อันนี้เขามารดน้ำอะไรข้างหน้าเนี่ย เขามารดน้ำอะไรข้างหน้าปู่
ไหน
นี่
นี่ไงรดน้ำโอ้ยพอดไง
อืมอวยพร
ห้องน้ำดี
ห้องน้ำดี นี่นะครับ
ตรงไหน ตอนนั้นไหน
ห้องน้ำสิบห้องนะครับห้องน้ำทั้งหมดสิบห้อง
เดี๋ยวมันไม่ได้ตามที่อันนี้เพื่อบ้านเพื่ออันนี้เบียเบียเลื่อนเจเลื่อนตูนบ้าน
ก็ อันนี้เราพื้นสีรองพื้นแล้ว
เอออันนี้อันนี้ไม่เป็นเองกันนะ
นี่พ่นสีรองพื้นด้วย
หืม
พ่นสีป่ะ
นุ้ยคนสีรองพื้นไว้ก่อน
อืม พ่นสีรองพื้นไว้ก่อน
ไปทำสีจริง
แล้วค่อยทำสีจริง ก็
จ้ะ
ทำให้มัน ดู ดูว่าเข้ารูปเข้ารอยไปก่อน
นั่นแหละ
อืม ช่างฝั่งโน้นก็ ติดเอ่อติดบานประตูกันอยู่ ไล่ติดบานประตูแล้วนะครับ ที่นี่นะครับ อืม ช่างบอกไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าหลายวันคงจะคิดถึงนะครับ เดี๋ยวมาดูช่างก่อน คิดถึงอาบังบางไม้ ถึงมันที่แรงไม่ได้ แรงได้มันคงจะบอก ยังรักไอ้บังเลยไหม ไอ้บังเงียบหาย <laughs> ไปขุดบ่อที่โคกน้องนา อ่านี่คือ อันนี้เพิ่งติดบอกประตูนี่ หรือตั้งแต่เช้า
ติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วอืม
ตั้งแต่เช้าบ่ <laughs> เอออันนี้ในห้องน้ำนะครับก็มาชมบรรยากาศกันในห้องน้ำนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับ อย่าไปหลงคิด
มานั่งเล่นในห้องน้ำกัน
นั่งเล่นอ๋ออันนี้เขาลงชักโครกนะนะครับช่างเขานั่งลงชักโครกด้วยนะ พอดีนะครับ อืมนะครับ อ่าบรรยากาศข้างในช่างก็กำลังเตรียมงานกันกำลังเตรียมใกล้จะนี่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำกันไปเรื่อยๆโอ้ติดประตู บานสุดท้ายแล้วนะครับเป็นบานสุดท้ายแล้ว ครบแล้วอันนี้บานสุดท้ายพอดีนะครับเหลือ นะครับตอนนี้ก็ไล่เจาะทำที่จับนะครับ สวยงามสวยงามกันเลยนะครับสวยงามนะครับบรรยากาศยามเย็นกันนะครับ อันนี้นะครับหน้าห้องน้ำนะครับห้องน้ำ แล้วก็เหลือตรงโซนตรงนั้นก็ยังไม่ได้ติดเนาะยังไม่ได้ติดกับ กระเบื้องหินกาบนะครับ ก็เหลืออีกสองสามล็อกนะครับแล้วก็เก็บสีนะครับเก็บสีเก็บนี่แต่ตอนนี้ติดชักโครกติดอะไรให้มันใช้ได้ก่อนนะครับเพราะว่า จะได้ใช้ได้ก่อนนะครับแล้วเรื่องด้านสีด้านกระเบื้องอื่นๆก็เก็บไปเรื่อยๆครับก็น่าจะทันนะน่าจะทันด้านเรื่องงานเนาะเรื่องห้องน้ำนะครับจะได้สะดวกสบายสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่จะมาร่วมงานนะครับจะมาร่วมงานนะครับ พี่ช่วยบอกว่าอะไรนะปู่เขียนใบพลูไว้แล้วบ่
เขียนไว้แล้วครับ
อ๋อ เขียนปู่เขียนใบพลูไว้แล้วหลายคนต้องการ ถามใบพลูปู่ถามหาใบพลู ใส่จะหายแล้วมันใบพลู
ติดพันเอาไปแล้วมั้ง
<laughs> ที่ปัดเอาไปแล้วใช่ไหม
ติดพันเอาไปแล้ว
โอ้ดีผมจำได้อยู่
จำได้อยู่เนาะไม่
เออในโทรศัพท์พี่ช่วยก็มี
มีมีครับเดี๋ยวให้ชม
เออถ่ายเก็บไว้อยู่นะ
ถ่ายเก็บไว้อยู่ครับ
อ่า ใบพลู
ก็ล่าสุดเนาะ
อืม
ที่ปูให้
นี่นะครับ
คือตัวนี้ครับ
อันนี้ใบพลูล่าสุดที่ปู่ให้
ครับ ไอ้ภูล่าสุดครับผม
อ่าแต่เขียนไว้วันก่อนไม่ใช่ไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ไอ้แต่ก่อนตรงนี้ครับไอ้นั่นคือออกได้ได้วันเดียวแกเขียนเลยตัวนี้ครับเดี๋ยว
ที่ที่เหน็บไว้ อ่า
<laughs> ให้ชม ให้ชมหมดเลยเนาะวันนี้เปิดเผยเลยเนาะ
อ่า อ่าเปิดเผยวันนั้นวันนั้นอีกตัวหนึ่ง
จากนั้นอีกตัวหนึ่งวัน วันนี้อีกตัวหนึ่งวันนั้นคือตรงนี้
อ่านี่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  นี่วันนั้นตัวนี้
ครับผม
วันนั้นตัวนี้
คือตัวนี้ครับ
อ่า
ครับ
อันนี้เลขใบพลูของวันนั้นเป็นตัวนี้
วันวันที่ออกได้หนึ่งวัน
อ่า
แล้วท่านก็เขียน
ก็เป็นเป็นใบนี้นะครับ
เป็นใบนี้ครับ
อ่า แต่วันนี้เมื่อเมื่อวาน
ครับ วันนี้วันนี้
ไม่ วันนี้หรือเมื่อวาน
วันนี้ครับ
วันนี้ใช่ไหม
วันนี้
วันนี้
วันนี้เป็น
เป็นตัวนี้
ตัวนี้ครับ
อ่า
ครับผม
ได้ถามไหมทำไมปู่ถึงเขียนตัวนี้
แกฝัน
ฝัน
ฝันว่า อุ้มพระ
อ๋ออืม
ไม่ใช่พระสงฆ์นะ เป็นพระพุทธรูปเป็นเอ่อแกฝันว่าอุ้มสองข้าง
อืม อืม
ครับ ก็เลยแก
ก็
กลับมา
ก็มี ก็มีตัวแรกกับตัวนี้เนี่ยที่ที่ที่นี่เนาะก็ลองเอาไปพิจารณาถึงเลขใบพลูกัน
ครับผม ครับผม ก็พิจารณาดูครับผมแต่ก็ตรงในความฝันของผม
เออ อืม พี่ช่วยฝันว่าไง
ผมฝันว่ามีคนเขาให้จับสลาก
อ่า
จับสลากปุ๊บ ผมก็ล้วงไป
อ่า
ล้วงไปนั่นจับขึ้นมา
จับฉลากไหหรือว่าจับฉลากไหนในไหอ๋อเป็น
ในไหครับ ในไห ก็ได้บ้านสองหลัง
ได้บ้าน ได้บ้านสองหลัง
ครับ
จับฉลากยังไงได้บ้านสองสองหลัง
จับฉลาก ครับนั่นในตัวฉลากเขาว่าได้บ้านสองหลัง
อืม
แล้วก็บ้านหลังหนึ่งเป็นเป็นเป็นชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียว
ครับอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้น
อืม อืม
ครับผมในความฝันก็ดีใจนะ
แล้วมันมีบ้านเลขที่ไหมความฝัน
บ้านเลขที่ไม่ได้ดูครับ
ได้ดูไหม
ไม่ได้ดู เพราะว่ามันเป็นบ้านใหม่ยังยังไม่มีเลขที่
อ้าวแล้วพี่ อ๋อ แล้วพี่ช่วยตีเป็นเลขอะไร
ผมก็ตีเป็นบ้านก็แปดเนาะภาษาเขมรเราเนาะแล้วสองก็คือแปดสองเหมือนเลขปู่เลย
อืม ปะเตีย
<laughs> มัน
ปะเตียปะเตียกับเป็ด
นะเตียก็แปด
ปะเตียกับเป็ด
แปด
อ่า ได้สองหลังก็ตีเป็นสองก็เป็นแปดสอง
ครับ ครับเป็นสองก็เขาย้ำมาว่าบ้านสองชั้นด้วย
อืมบ้านสองชั้น
ครับผม บ้านสองชั้น
บ้านสองชั้นเหมือนได้โชคสองชั้นเรา
ครับ ก็ มันถูกสองชั้น แต่ผมคุยกับแฟนว่าบ้านของเรามีอยู่แล้ว
อืม
ที่เราจับสลากได้ขายไปเถอะ
อืม
นี่ก็มีคนถามว่าขายเท่าไหร่ ผมก็บอกไม่รู้ราคา
อืม อืม
ไม่รู้ราคาเลย เขาก็ตีสิบสองล้านเอาไหมก็แบบนี้
อืม
ถ้าสิบสองล้านเอาเลย ในความฝันรู้สึกดีใจมากเลย
ได้เงินสิบสองล้าน
เงินสิบสองล้าน
เกิดมาในชีวิตไม่เคยไม่เคยเห็นเงินล้านด้วย
ในชีวิตไม่เคยเลยครับ
แม้แต่เงินล้านยังไม่เคยเห็น
ไม่ แม้แต่เงินแสนก็ยังไม่เจอเลย ในความฝันมันบอก
เออ
มันบอกให้สิบสองล้าน
เออ
รู้สึกดีใจตื่น้เลย
โอ ยตื่นเลย
เออก็เลยตื่นเช้ามาก็มาบอกปู่เนาะ
อืม
บอกปู่ปุ๊บปู่ก็ว่า
ครับ
เออข่าวดีเลขที่อะไรที่บ้านก็ไม่รู้เลขที่บ้าน
อืม
อ่าแล้วบ้านช่วยอะไรเลขที่อะไร บ้านเลขที่ผมสองสอง
อืม
เนี่ยครับสองสองทับหนึ่งบ้านเลขที่ที่
บ้านเลขที่พี่ช่วยก็สองสองทับหนึ่ง
ครับ ครับสองสองทับหนึ่ง
ก็บ้านสองชั้นด้วย
บ้านสองชั้น
แล้วก็บ้านสองหลัง
ครับ ครับบ้านสองหลัง
อืม
ไม่รู้ไม่รู้งานอะไรนะก็ให้ไปจับสลากไม่รู้งานอะไรในฝันเนี่ย
ไม่ อ่า ไม่แน่ใจว่ามันเป็นงานยังไงเนาะ
มัน อยู่ๆเขาเรียกให้ไปจับสลากอ่ะผมก็งงนะ
อ๋อ ก็ก็พี่ช่วยก็เลยตีตีเหมือนเลขตัวเดียวกับปู่ที่ให้
ตัวเดียวกับปู่ครับผม
ปู่ก็ให้แปดแปดสองแปดแปดสองที่เขียนล่าสุดใช่ไหม
ครับ ครับ ครับเขียนล่าสุด
เขียนล่าสุดก็คือแปดสองเขียนก่อนหน้านั้นก็มีแปดสาม
ครับ ครับ
อืม
แต่ท่านกระซิบผมว่า แต่มันโดนใจผม
อืม
ในความฝันด้วยและท่านบอกด้วย
อืม
คือพระเนาะสองข้าง
อ่า
ผมก็เลยตีว่า
พระกับเป็ด
เอ่อพระพระนี่พระสองสององค์ก็เป็นสอง
อืม อืม
ตัวปู่ก็แปด
อืม
ก็เลยจะซื้อสองแปดสอง <laughs> ก็จะซื้ออย่างนี้
อ่าสองแปดสอง
ครับผมเพราะว่าแก
ก็ถ้าซื้อสามตัวสองแปดสอง
ครับอ่า
อ๋อพี่พี่ช่วยจะซื้อแบบ
ครับผม
เบิ้ลสองสองนั่นแหละเนาะ
ครับสองสองครับ
นะครับ
ผมก็ในใน
อ่า สองแปดสองอ๋อสองแปดสอง
ครับ ครับสองแปดสอง
วักวักวักสองแปดสองไม่ใช่
ครับผมไม่ใช่เบิ้ล
เออ ไม่ใช่เบิ้ล
ครับ เป็นเลขหาบ
อ่าเป็นเลขหาบ
ครับถ้าสามตัวก็เป็นเลขหาบ
เนาะ อืม
มันเหมือนกับมองมองเหมือนกับห้าสองอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อืม
อืมมันในความฝันนะ
อืม
มองมองไปเหมือนกับเห็นอะไรอยู่ในรั้ว
อืม
เออความฝันก็คือความฝันแล้วเนาะเราอย่าไปคิดมาก
อืมเรา เราฝัน
มันเป็นแนวทาง
เราฝันเผื่อว่า
ครับ
มันเข้าถามว่าดันพอเราฝันแล้วมันมาเข้ากับเลขที่ปู่เขียนไว้
ครับ เลขปู่เลขปู่เขียนไว้
เราก็ยิ่งชอบไปกันใหญ่
ก็ยิ่งชอบไปใหญ่เลย
เนาะเพราะว่าเออเราก็อาจจะเป็นแนวทางให้กับโชคลาภกับพี่ช่วย
ครับผมครับ อืม ครับแนวทาง
เหมือนฝันว่าได้โชค
ครับ
ได้โชคจับอะได้โชค
จับสลาก
ได้โชค จับฉลากได้โชคได้บ้านสองสองหลัง
ครับ สองหลัง
ได้บ้านสองหลังไม่พอ ยังมีคนมาขอซื้อสิบสองล้าน
สิบสองล้านอีก
ดีใจโอ้โหดีใจจน
ครับ ถ้า
ถ้าไม่เป็นความฝันนี่
<laughs> ไม่เป็นความฝันนี่รวยแน่นอนเลย
โอ้ยสบายเลยนะ
สบายเลยแต่ตื่นมาเป็นความฝัน
<laughs> ตื่นมาก็เลยเป็นความฝัน
ก็ล้มสลาย
<laughs> ล่มสลายไปก็ความฝัน
แต่ก็ดีใจ
ทุกคนมันก็มีความฝันเหมือนกับการซื้อหวยนั่นแหละเออเราฝันอยากรวยเราถึงซื้อเนาะคนเราต้องมีความฝัน
ก็ครับก็ดีใจ ครับผม ครับ ครับ เราก็แอบยิ้มในใจ
อ่า
ตื่นเช้ามามาปู่ปู่ปุ๊บปู่บอกว่าฝัน อุ้มพระ
อมพระ
มันโดนใจเราอีก
อ่าตรงกันเลยตีไป
ครับผม เออ ตีไปแล้วโดนใจ
ตีตีเลขไปก็ตรงกันตรงตรงใจกันกับเลขปู่นะครับอ่ะ
ครับผม ครับ ครับ
นะครับ ก็ขอบคุณปู่ให้ขอบคุณพี่ช่วยนะครับกับ
ครับผมครับ
แบ่งปันเลขปู่ก็จะมีเลขเลขเลขก่อนหน้านั้นที่เขียน
ครับผม ครับ
ที่เขียนก่อนหน้านั้นเลย
ห้าแปดสอง
อ่า
ห้าแปดสองกับ
กับ
แปดสาม
แปดสามเขียนก่อนหน้านั้นห้าแปดสอง
ครับผม เขียนก่อนนั้น เขียนวันนี้แปดสี่สอง
อืม
กับ
กับ
เจ็ดหก
เจ็ดหกเนาะนะครับ
ครับผม
อ่า นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง
ครับก็พิจารณาดูเนาะ
อีกหนึ่งแนวทางใบพลูนะครับก็ขอบคุณ
ครับใบพลู ครับผม
พี่ช่วยนะครับ แล้วก็
ครับ
นี่เดี๋ยวจะมาดูกันว่าท่านฤาษีองค์นี้จะให้โชคให้ลาภทุกคนได้อีกหรือเปล่านะครับ ก็สาธุสาธุ
เหมือนแต่ก่อนก็
ขอให้บันดาลโชคบันดาลลาภ
เหมือนแต่ก่อนก็เหยียบไว้เนาะอันนี้
อ่า
อันนี้ปู่เขียนไม่ใช่ปู่หรอกผมแหละเขียน
ผมเขียน
เขียนเลขครับ
อืม อันนี้เขียนไว้
เขียนไว้
เขียนไว้ก่อนหน้านู้น
ครับผมอันนี้คือจุดธูป เสียงทาย
อืมเชียงทายจุดธูปไว้
เสียงทายครับผมเสียงทาย
อ่ะ
ก็ให้ปู่เหยียบไว้ดูที่ว่ามันจะออกแปดสองไหมสองแปดไหม
<laughs> ก็เขียนไว้แล้วเนาะ
ครับก็เขียนไว้แล้ว
อันนี้ก็มาตรงกับเลขที่ปู่เขียนอยู่ด้วยเนาะครับผม
เลขปู่เขียนครับเลขนี้แต่เราจุดธูปวันนั้นอธิษฐานแล้วมันออกตัวนี้
อ่า ออกไป
ก็เลยเรามาแบ่งตัวนี้
อ่า
ครับมาแบ่งแบ่งออก
แบ่งแบ่งออก
ครับแบ่งออกว่าเป็นอย่างนี้แต่ตรงกับเลขปู่เลยนะ
อืม
ครับแค่แค่มันสลับ กันอยู่เฉยๆ
อืม ครับใช่
ของปู่เป็นสี่แปดสอง
สี่แปดสอง ปู่ให้เอาสี่มาใส่ เอาห้ามาใส่
ครับ ครับห้ามาใส่
ปู่จะบอกว่า
ครับ
สี่มาใส่ก็ได้ห้ามาใส่ก็ได้ข้างหน้านะลำดับแปดสองเนาะนะครับ
ครับผม ก็ ก็เลยถูกใจเหมือนกับเลขปู่บอก
อืม อืม
ก็ให้ตาเหยียบไว้อีกเผื่อ
เผื่อมานะครับ
ครับ
สาธุ สาธุนะครับ
สาธุ
อ่านะครับ
ครับยังไงก็ขอปังๆเนาะ
อ่ะ ขอปังๆวันนี้ก็
ครับวันนี้ปังแน่นอน
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ช่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะไปแล้ว
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
บ๊ายบาย
ครับ
ไปช่วยกันทำงานต่อครับ
ครับทำงานต่อครับ